กลับมาอีกครั้งนะครับกับเปิดกล่อง ไอ ดี ทางบ้านพารวย อี พี สอง ซึ่งวันนี้นะครับน้องทางบ้านเนี่ยได้ฝากให้มาเปิด สามสิบ กล่องนะครับจะเป็นกล่องคัสสิบหก กล่องและกล่อง Shadow สิบสี่ กล่องนะครับรวมเป็น สามสิบ กล่อง มาดูว่าวันนี้ทางบ้านจะรวยหรือจะขาดทุน เดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องคัชก่อนดีกว่านะครับผมกล่องแรกของกล่องคัชนะครับน้องเขาอยากได้ King Snake นะถุงมือมันจะเป็นลายงูอะขาวๆสวยนะครับผมไปกล่องแรกเริ่มเลยมาครับ อือหือถ้าสีทองมาคือแบบลั่นๆเลยนะหุ้ยสีแดงไอ้เหี้ยโอ้โหมาถึงกล่องแรกก็ได้เสียวแล้วนะครับกล่องที่สองกันดีกว่าสูตรนี้นะครับสูตรเมาส์ไวเลส กดเข้าให้อุ้ยสีชมพูผ่านนะ ถุงมือมา King Snake ปุ๊บหยุด ไม่หยุดนะ สีม่วงก็ไม่เอามาให้นะกล่องที่สามนะครับกล่องคัชน้องเขาอยากได้ถุงมือจัดให้น้องเขาหน่อย ป้าเขาให้โอ้โหสีชมพูผ่านแล้ว สีชมพูผ่านอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่สีม่วงมานะครับมาโอ้โหหมาป่ามาเลยอ่ะเป็น ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า Arctic Wolf นะครับถือว่าอันนี้สวยอยู่นะอันนี้น้องเขาน่าจะให้ผ่านกล่องที่สี่นะครับถุงมือได้โปรดน้องเขาอยากได้จริงๆป้าเขาให้ อุ้ยสีชมพูผ่านอีกแล้วสีชมพูผ่านอีกแล้วอะไรวะเนี่ยวันนี้ดวงดีนะแต่เราได้เป็นไอขาประจำเนี่ยปืนมีกล้องของโจเนี่ยอโลฮากล่องที่ห้านะครับสูตรกุญแจสุดท้ายกับกล่องสุดท้ายเนี่ยผมว่าได้ลุ้นปื้มเขาให้ป้าบ เป็นไงสีม่วงผ่านสีม่วงผ่านอีกแล้วเห็นไหม วันนี้สีม่วงผ่านเยอะนะแต่ก็ยังได้เป็นสีน้ำเงินเป็นเป็นปืนลูกโม่นะครับ อาร์ แปด กิฟ King Snake นี่มีจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงนายก็มาดิเดี๋ยวรอบนี้เราลองเปิดแบบกด skip กันนะครับกล่องที่หกครับกล่องคลัช ไป skip โอ้โห อาจจะมีคนมา อี พี สามให้ไหมเนี่ยกล่องที่เจ็ดนะครับเลขนำโชคนะครับ ซี อาร์ เซเว่น ซู ซี อาร์ เซเว่น ผมรักพี่โดพี่โดให้ผมหน่อยพี่อุ้ยสีม่วงอีกแล้วสีชมพูโอ้โหทำไมไม่เอามาให้เฮียสีน้ำเงิน ซู มาต่อกันกล่องที่แปดนะครับเลขแปดเนี่ยเขาว่าเลขมงคลเหมือนกันนะครับ Infinity ไม่มีวันสิ้นสุดแบบเนี้ยไม่มีสิ้นสุดเหมือนถุงมือที่กำลังจะมาให้เรา อุ้ยชมพูมาอีกแล้ว สีม่วง และเป็น ไอ้ยา น้องเขามีปืนลูกโม่สองกระบอกนะครับอาจจะแบบปังปังปังยิงคู่เลยกล่องที่เก้านะครับเลขมงคลอีกแล้วเก้าหน้านะครับปึ๊บ ถุงมือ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 ถุง เป็น เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับคุณอย่ารอช้าจังหวะนี้มันจังหวะเผลอ เขาแบบอุ๊ยเผลอว่ะเฮียถุงมือโอ้ยเฮียชมพูใหม่แล้วแม่งมาโคตรบ่อย ยู เอส พี อ่ะแต่เราได้เป็นไฟเซเว่นนะครับ เป็นเฟรมเทสโหเป็นเทศกาลแล้วครับกึ่มสุดเลย เอาของดีๆมาให้น้องๆเขาหน่อยอุ้ยชมพูใหม่แล้วชมพูอีกแล้วชมพูสองม่วงหนึ่ง อุ้ยก็ยังเป็นม่วงนี่หว่าแต่ว่ามันสแวกแก๊กมาเลยเนี่ยดูดิไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ของดีหรือเปล่าแต่ว่าผมเปิดอย่างสุดใจนะเดี๋ยวรอบนี้สวดมนต์เลย โปลีเยเจ้าแม่กวนอิมปุ๊บโอ้โหชมพูม่วงเต็มโอ้โหม่วงม่วงอุ้ยเชี่ยสูตรเจ้าแม่กวนอิมว่ะ ไอ้ เย็ดเปียกเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแรกกันดีกว่ากดไปที่ถุงมือนะครับปุ๊บเราลากลงมาครับสูตรนี้เราก็กดอีกทีนึงปั๊บเปิดเพื่อเก็บครับเรียบร้อยครับถุงมือน้องเขาได้แล้วนะครับนี่คือสูตรลับจากไหหลำหำไหลและเป็นหุ้ยสีม่วงมาอีกแล้วอย่างน้อยก็สีม่วงนะหุ้ย Factory New อ่าได้ลุ้นได้ลุ้นไป สิบสามอุ้ยสีชมพู ฮึบฮึบฮึบสีม่วงมาอีกแล้ว แต่เป็นโนวาดิสีม่วงก็มาเพิ่มนะมาเรื่อยๆกล่องที่สิบห้านะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับมาแน่นอนครับถุงมือรอใส่แล้วป๊าดถุงมือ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 สีทองป๊าบ อโลฮากล่องคัชกล่องสุดท้ายเปิดกล่องทางบ้านพารวย อี พี สองไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วจัดไป แบบเบิ่มๆคือลือฮึบ ฮึบ ฮึบ ขอโทษน้องด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรคือเราเกลือกล่องถุงมือแต่เราอาจจะโชคดีกับกล่อง Shadow ทางบ้านบอกว่าขอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน Golden Coin หน่อยหรือไม่ก็เป็น ยู เอส พี Q Confirm มาก่อนเลยดีกว่ากล่องแรกครับกับกล่อง Shadow แล้วมาเลยไหมปึ๊บ ตึ๊บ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 โอ้โห สกาแล้วไม่ไหวแล้วไงปึ๊บ กล่องที่สองของกล่อง Shadow นะครับแบบ skip เลยได้แน่นอนปั๊บ เชี่ยสีม่วงวันนี้สีม่วงออกโคตรเยอะ เออเมื่อกี้เราตายไปแล้วครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกล่องที่สามนะครับผมกล่อง Shadow ปึ๊บ มา เล่นในเกมก็อาจจะแบบได้ buff พลังจากคนอื่นนะครับแต่มันเป็นน้ำเงินล้วนเลยวะ โอ้โหเป็นคู่ต่อไปมาดูที่สูตรนี้ครับสูตร เอ็ม โฟร์ How อันนี้เป็น เอ็ม โฟร์ How นะครับผมไป เอ็ม โฟร์ How ต้องคู่กับ Q Confirm หรือเปล่า หรือว่าเป็นมีดดีจ๊ะปึ๊บ เอ็ม โฟร์ How เป็น เอ็ก เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับโอ้เชดเราก็มาเปิดในล็อบบี้กันดีกว่านะครับกับกล่องที่หกของ Shadow Let's go มาที่ Golden Coin น้องเขาอยากได้มากเลยเนี่ยปึ๊บ จัดน้องจัดให้น้องเขาหน่อย ปึ๊บ เริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆโอ้ย จัดไปครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน Golden Coin กับ Q Confirm มาอย่างละอัน มากว่าอันนึงอุ้ยสีชมพูผ่านอีกแล้วไอ้ยา มันมาอีกแล้วดิ เปิดแบบสคริปต์ครับแบบบึ้มบึ้มอ่ะแบบเผลอปับ สองอันติดสองอันเลยสามอันวะสามอันติดดิอย่าไปหยองอย่าไปยอมอย่าไปแคร์เปิดเพื่อเก็บเก็บเพื่อเปิดอ่ะเปิดเพื่อเก็บเก็บเพื่อเปิดเปิดเพื่อเก็บเก็บเพื่อเปิดแล้วมาแล้วไงปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห เหลือหกกล่องสุดท้ายนะครับผมกล่องนี้ผมว่ามาแน่นอนเดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนไม่ไหวละให้มันแบบเรียกมันมาครับแบบว่าได้ยินฉันไหมอะไรเงี้ยพอเราได้ยินเสียงปืนปุ๊บเรากดเลยฟังนะครับตั้งใจฟังโอ้โหคีย์ A minor กดเลยครับคีย์ A minor เอ็ม โฟร์ เอ วัน Golden Coin A minor ของเราโอ้โหสีชมพูผ่านนะสีม่วงก็ผ่านและเป็นโอ้โหเฟมัส ลายกึมจัด skip เลยฮึบ อุ้ยอาแล้ว เอ เค สี สีชมพูสู่ skip แม่งเอาเรื่องอยู่นะโอ้โหมีรอยถลอกอย่างมาก หกร้อยสี่สิบสามบาทกำขี้ดีกว่ากำตดยังไงขอ skip อีกทีนึงแล้วกันปึ๊บ มันไม่มาให้แล้วอะสูตร skip อะปึ๊บ มาเถอะขอร้องแหละ จะได้มีคนมาให้เปิดด้วย อ่าแม็กเซเว่นขาประจำเดี๋ยวรอบนี้ลองใช้มือซ้ายบ้างนะครับเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีอะมา ซ้ายได้ผลหรือเปล่า ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายอุ้ยสีแดงโอ้โห ยู เอส บี confirm มาโอ้โห ขวาร้ายซ้ายดีนะเกือบแล้วอีกนิดเดียวและมาที่กล่องสุดท้ายนะครับกล่องที่สามสิบถ้ารวมกับกล่องคัชแล้วนะขวาร้ายซ้ายดีนะครับสู่สุดท้ายไปครับ ขวาร้ายซ้ายดีปึ๊บสีแดงได้มา มาหรือสีทองก็ได้สีทองมาแบบบึ้มปั๊มซัมเฮ ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับผม โอ้โหต้องบอกว่า อี พี สองนี่โคตรเกลือเลยนะครับเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะครับโอ้โหอย่างเซ็งและผลประกอบการนะครับมีดีสุดก็น่าจะเป็น เอ เค สี่เจ็ด นะครับที่เป็นสีชมพูและถ้าใครนะครับอยากลองของอยากให้ผมเปิดกล่องให้เนี่ยคิดว่าไม่เกลือเนี่ยก็เชิญเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ